อานิสงส์การรักษาศีลแปด การรักษาศีลแปดหรืออุโบสถศีล นอกจากจะมีอานิสงส์เช่นเดียวกับศีลห้าแต่มีระดับที่สูงกว่าแล้ว ยังมีอานิสงส์ในด้านสังคมและเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นอีก คือ หนึ่ง เป็นการคุมกำเนิดโดยธรรมชาติ สอง เป็นการลดช่องว่างระหว่างชนชั้น ไม่มีการแข่งขันประดับประดาร่างกาย อันเป็นการโอ้อวด ความฟุ้งเฟ้อใส่กัน สาม ทำให้จิตสงบในเบื้องต้น แล้วเกิดความเมตตากรุณาแก่กัน สี่ เมื่อใจสงบย่อมสามารถเข้าถึงธรรมะขั้นสูงต่อไปได้โดยง่าย อุโบสถสามประเภท พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกับนางวิสาขาเรื่อง อุโบสถศีลไว้ใน อุโปสถสูตร ว่ามีสามประเภท ซึ่งแต่ละประเภทแบ่งออกตามวิธีการปฏิบัติ ดังนี้ คือ หนึ่ง โคปาลกอุโบสถ คือ อุโบสถที่ปฏิบัติอย่างคนเลี้ยงโค สอง นิคันธอุโบสถ คือ อุโบสถที่ปฏิบัติอย่างนิกรน สาม อริยอุโบสถ คือ อุโบสถที่ปฏิบัติอย่างอริยะสาวก โคปาลกอุโบสถ เป็นของคนที่รักษาไม่จริง เมื่อสมาทานศีลอุโบสถแล้ว แทนที่จะรักษาและปฏิบัติธรรมตลอดหนึ่งวันหนึ่งคืน กลับไปคุยกันถึงเรื่องไร้สาระ เช่น วันนี้ได้กินอาหารอร่อยถูกปากอย่างนี้ พรุ่งนี้เราจะต้องเตรียมอาหารอย่างนี้มากินอีก เพราะอาหารอย่างนี้ใครๆก็ปรารถนา ดังนั้นจึงเรียกการรักษาอุโบสถประเภทนี้ว่าเป็นเหมือนคนเลี้ยงโคที่มอบโคคืนเจ้าของในตอนเย็น แล้วคิดว่าวันนี้โคเที่ยวหากินหญ้าที่ทุ่งหญ้าโน้น ดื่มน้ำที่ลำธารโน้น วันพรุ่งนี้จะต้อนไปทุ่งหญ้าโน้น ดื่มน้ำลำธารสายโน้น เปลี่ยนที่อยู่ไปเรื่อยๆ นิคันธอุโบสถ เป็นการกระทำอย่างพวกนักบวชนิกายหนึ่งที่มี นามว่า นิกรน นักบวชนอกศาสนาที่เป็นสาวกของนิกรนนาถบุตร ปัจจุบันคือศาสนาเชน ที่ยังอยู่ในอินเดีย มีวิธีการ คือ ชักชวนสาวกให้ต้อนตีสัตว์ไปในทิศทางต่างๆ บ้างก็ชักชวนกันให้เมตตาสัตว์บางชนิด บ้างก็ให้ทารุณกับสัตว์บางชนิด บ้างก็ชักชวนให้สลัดผ้านุ่งห่มทุกชิ้นในวันอุโบสถและอื่นๆ พฤติกรรมของผู้ปฏิบัติอุโบสถทั้งสองอย่างนี้ไม่มีผลมาก ไม่มีอานิสงส์มาก ไม่รุ่งเรืองมาก ไม่แผดไพศาลมาก อริยอุโบสถเป็นการสมาทานรักษาอุโบสถของผู้ปรารภความเพียร คือทำจิตที่เศร้าหมองนั้นให้ผ่องแผ้ว โดยระลึกถึงพระพุทธคุณ เมื่อระลึกอย่างนี้จิตย่อมผ่องใส เกิดปีติปราโมทย์ ละกิเลสเครื่องเศร้าหมองของจิตเสียได้ ครั้นแล้วก็ระลึกถึงพระธรรมคุณ พระสังฆคุณตามลำดับ หรืออีกอย่างหนึ่ง อริยะสาวกในพระธรรมวินัยนี้ ระลึกถึงศีลของตน อันไม่ขาด ไม่ทะลุ ไม่ด่างพร้อย เป็นไทย ผู้รู้สรรเสริญ ไม่ถูกติเตียน เป็นทางแห่งสมาธิ เมื่อเธอระลึกถึงศีลอยู่ จิตย่อมผ่องใส ปราโมทย์ย่อมเกิดขึ้น เธอย่อมละอุกิเลสแห่งจิตเสียได้ หรืออีกอย่างหนึ่งระลึกถึงเทวดา และธรรมที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดาว่า เทวดาชั้น จาตุมหาราชิกา ดาวดึง ยามา ดุสิต นิมมานรดี บอนนิมมิตวดวัดดี พรหมกายิกา และเหล่าเทวดาที่สูงขึ้นไป กว่านั้น เทวดาเหล่านั้นประกอบด้วยศรัทธา ศีล สุตะ จาคะ ปัญญาเช่นใด จุติจากภพนี้จึงได้เกิดในภพนั้นๆ ศรัทธา ศีล สุตะ จาคะ ปัญญาเช่นนั้น ของเราก็มีอยู่พร้อมเหมือนกัน เมื่อระลึกอย่างนี้จิตย่อมผ่องใส เกิดปีติ ปราโมทย์ ละกิเลสเครื่องเศร้าหมอง ของจิตเสียได้ อริยอุโบสถนั้น เป็นอุโบสถของพระอริยบุคคลผู้เว้นได้เด็ดขาดจากการฆ่าสัตว์ เว้นจากการลักทรัพย์ เว้นจากกรรมที่เป็นปฏิปักษ์ต่อพรหมจรรย์ เว้นจากการกล่าวคำเท็จ เว้นจากการเสพของ มึนเมา เว้นจาก การบริโภคอาหารในเวลาวิกาล เว้นจากการฟ้อนรำ ขับร้อง ประโคมดนตรี และการทัดทรง ตกแต่ง เครื่องประดับ เครื่องไล้ทา และเว้นจากการนั่ง หรือนอนบนที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่ ยัดด้วยนุ่นหรือสำลี แล้วตรัสต่อไปว่า อริยอุโบสถนี้ที่บุคคลสมาทานรักษาแล้วย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก มีความรุ่งเรืองมาก มีความแผ่ไพศาลมาก ที่ว่ามีผลมาก มีอานิสงส์มาก นั้น พระพุทธองค์ ทรงเปรียบให้นางวิสาขาเห็นว่า พระราชา เสวยราชสมบัติและอธิปไตย ในชนบทใหญ่ๆ ทั้งสิบหกแคว้น สมบูรณ์ด้วยรัตนะทั้งเจ็ดประการ ถือว่าการเสวยราชสมบัตินี้ ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแล้ว แต่ยังไม่ได้ถึงเศษเสี้ยวที่สิบหกของอานิสงส์ที่เกิดจากการสมาทาน รักษาอุโบสถศีลเลย กุศโลบายในการรักษาศีลแปดเมื่อได้ศึกษาเรื่องของศีลแปดมาพอสมควรแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะได้ลงมือปฏิบัติให้เกิดผลจริงๆ แต่เนื่องจากศีลแปดมีข้อจำกัดบางสิ่งที่ผู้มีชีวิตอยู่ทางโลกไม่คุ้นเคยกัน ดังนั้นแม้การรักษาศีลแปดจะเป็นความดีที่ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตและจิตใจให้สูงขึ้นได้อย่างรวดเร็วก็ตาม แต่หลายท่านก็ยังไม่อาจหาญที่จะลองปฏิบัติตามดู ทั้งนี้อาจเนื่องด้วยความไม่คุ้นเคยบ้าง มีภารกิจการงานบ้าง ขาดกำลังใจบ้าง ยิ่งบางท่านที่มีครอบครัวแล้ว การรักษาศีลแปดดูเหมือนจะทำได้ ยากขึ้นไปเป็นทวีคูณ แต่ไม่ว่าอย่างไร สำหรับผู้ที่อยากฝึกรักษาศีลแปดให้ได้อย่างสม่ำเสมอ นั้นก็อาจจะทดลองทำดังนี้ คือหนึ่งสำหรับฆราวาสผู้ไม่มีครอบครัว ผู้ที่ไม่ครองเรือน ควรเริ่มต้นรักษาศีลแปดจากง่ายๆ ก่อน คือให้เริ่มทดลองรักษาศีลไปทีละข้อ แล้วค่อยๆ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมั่นใจว่าเราทำได้ ก็ให้เพิ่มข้อต่อไปจนครบทุกข้อ โดยในระยะแรกๆ ที่เพิ่มจำนวนข้อเข้าไป ยังไม่ต้องไปกังวลใจเรื่องเวลา ค่อยๆ ปรับไปจนกว่าเราจะคุ้นเคยกับการรักษาศีลนั้น หลังจากฝึกรักษาศีลแปดจนคุ้นชินเป็นนิสัยแล้ว ก็ให้เริ่มขยับไปรักษาศีลในทุกวันพระ แล้วค่อยๆ เพิ่มในวันรับ วันส่ง วันเกิด หรือวันนักขัตฤกษ์ต่างๆ คือพยายามหาทางเพิ่มวันเรื่อยไป จนสามารถประพฤติพรหมจรรย์ด้วยการรักษาศีลแปดอย่างเป็นธรรมชาติได้ในที่สุดสองสำหรับฆราวาสผู้มีครอบครัวแล้ว ผู้ที่ตั้งใจจะรักษาศีลแปดแต่มีคู่ครองแล้ว บางครั้งทำได้ยากเนื่องจากคู่ครองอาจจะไม่เข้าใจ ดังนั้นควร มีกุศโลบายในการปฏิบัติแบบค่อยเป็นค่อยไป โดยเริ่มต้นจากง่ายไปสู่ยากตามลำดับ เป็นขั้น เป็นตอน โดยขั้นแรกให้ชักชวนคู่ครองของเราเข้าวัดฟังธรรม รักษาศีลห้าเพื่อตอกย้ำ และปรับใจให้เป็นสัมมาทิฏฐิเสียก่อน จนกระทั่งใจละเอียดอ่อนจนเกิดความพร้อม และสมัครใจ จึงค่อยๆ ทดลองรักษากันไปพร้อมๆกัน การรักษาก็ให้เพิ่มจำนวนวันไปช้าๆ เหมือนกับที่แนะนำมาสำหรับผู้ไม่มีครอบครัว คืออาจเริ่มรักษาเฉพาะในวันพระก่อน ต่อจากนั้นจึงขยับเพิ่มขึ้นในวันโกน วันเกิด วันนักขัตฤกษ์ต่างๆ กระทั่งเกิดความคุ้นเคยจนเป็นนิสัย อย่างไรก็ตาม ลำดับวิธีการทั้งหมดนี้ ต้องตั้งอยู่บนเหตุผลด้วยกันทั้งสองฝ่าย คือต้องมีความยินดีพร้อมใจกัน รวมทั้งให้เวลาในการปรับตัวตามระดับความแก่อ่อนของอินทรีย์ หรือความสามารถของแต่ละบุคคลในทุกๆขั้นตอนของการพัฒนาจนในที่สุดก็จะสามารถรักษาศีลแปดได้อย่างเป็นธรรมชาติในที่สุดจากการศึกษาเรื่องศีลจะเห็นได้ว่าหากเราตั้งใจรักษาศีลเป็นอย่างดีแล้ว ผลหรืออานิสงส์จะเกิดขึ้นตามมามากมาย ซึ่งสามารถสรุปได้เป็นสามระดับดังต่อไปนี้ ผลในปัจจุบันชาติ หนึ่ง ทำให้มีความสุขกายสบายใจ ไม่ต้องเดือดร้อน หวาดระแวง หรือหวาดกลัวต่อภัยใดๆ ที่จะทำให้ขาดความปลอดภัยในชีวิต ส สอง ได้ปลูกฝังนิสัยไม่มักโกรธ ไม่เป็นคนเจ้าโทสะ ไม่เบียดเบียนใคร เป็นผู้รู้จักยับยั้ง ชั่งใจ ไม่คิดไปทำให้ตนเอง หรือใครใครเดือดร้อน สาม ได้ตอกย้ำสัมมาทิฏฐิให้มั่นคงยิ่งขึ้น เพราะเมื่อได้รักษาศีล ย่อมเห็นคุณของอานิสงส์อย่างชัดเจน จนเกิดความเกรงกลัวต่อบาปกรรม ซึ่งจะทำให้เป็นผู้มีความระมัดระวังในความประพฤติของตนเองเป็นอย่างดี ผลในภพชาติเบื้องหน้า หนึ่ง เมื่อละโลกไปแล้วจะไปบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ สอง เมื่อกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง ย่อมเป็นผู้ที่มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ไม่เจ็บ ป่วยไข้ มีอายุขัยที่ยืนยาว สมดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแก่สุภมานพ โตเทยยบุตร ในจูลกัมมวิภังคสูตร ว่า ดูก่อนมานพ บุคคลบางคนในโลกนี้ จะเป็นสตรีก็ตาม บุรุษก็ตาม ละปาณาติบาตแล้ว เป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาต วางอาชญา วางศาสตราได้ มีความละอาย ถึงความเอ็นดู อนุเคราะห์ด้วยความเกื้อกูลในสรรพสัตว์ และพูดอยู่ เขาตายไป จะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้น อันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทาน ไว้อย่างนี้ หากตายไปไม่เข้าถึง สุคติโลกสวรรค์ ถ้ามาเป็นมนุษย์ เกิดณที่ใดๆ ในภายหลัง จะเป็นคนมีอายุยืน ดูก่อน มานพ ปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีอายุยืน ผลสูงสุด สามารถทำให้ผู้รักษา บรรลุมรรคผลนิพพาน ได้ เพราะศีลจะเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้เกิดสมาธิ สมาธิจะเป็นบ่อเกิดแห่งปัญญา และปัญญาที่เกิดจากสมาธินี้ เป็นปัญญาที่สามารถรู้แจ้งเห็นแจ้งไป ตามความเป็นจริง